สูลานนท์นะครับมอบทุนการศึกษาจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ทุน เป็นเงิน สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ให้กับนักเรียนนักศึกษาบุตรข้าราชการทหารตำรวจพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดภาคอีสานครับ ที่ห้องศรีพัชรินทรสโมสรร่วมเริงชัยครับค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองในฐานะประธานมูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนักศึกษานะครับนักเรียนรวมในพิธีมอบทุนการศึกษาในเทื่อนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คณะกรรมการมูลนิธิก็มีมติให้มอบทุนจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ทุนเป็นเงิน สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งร้อย บาทให้กับนักเรียนนักศึกษาบุตรข้าราชการทหารตำรวจและมอบให้กับผู้ดูแลจังหวัดผู้แทนจังหวัดทั้ง สิบเก้า จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือกะได้นำไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาของแต่ละจังหวัดในโอกาสนี้ครับแม่ทัพภาคที่สองเองก็ได้ให้โอวาทแก่ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาว่าขอให้ผู้ที่ได้รับกะขอให้ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษานำทุนการศึกษาไปใส่ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาสำหรับทุนการศึกษาที่มอบให้แก่บุตรหลานทหารตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่บริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อแสดงถึงความขอบคุณในการเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติครับ